สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างแปลกกว่าทุกทีนิดนึงนะ เพราะในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับ ว่าตู้ Gacha โคลาโบมันจะมาเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าโคลาโบต่อไปเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะครับ อย่างที่ผมพูดมาเรื่อยๆนะครับว่าไทม์ไลน์การ Update ตัวละครต่างๆของเกมเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมานะครับ แต่ถึงจะแตกต่างยังไงนะครับ ยังไง Update หลักๆเนี่ยผมว่ายังไงมันต้องอยู่ครบแหละ มันไม่น่าขาดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก fest ใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นพวกครบรอบปี หรือว่าครบรอบ ศูนย์จุดห้า ปี ตู้ seasonal ต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทีมงานไม่ขาดแน่นอน เพราะถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งทำเงินของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาย้อนดูอดีตปีที่แล้วนะ ว่าช่วงเวลาประมาณเดือนหกนะครับ ไปจนถึงตู้โคลาโบต่อไปของปีที่แล้วเนี่ยไทม์ไลน์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ และปีนี้โอกาสที่โคลาโบต่อไปจะมาเนี่ยมันน่าจะมาช่วงประมาณไหนนะ เดี๋ยวลองมาดูทฤษฎีเก่าๆของผมเลยกัน ย้ำอีกครั้งนะครับ อันนี้คือเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น ไม่มีอะไรการันตีทั้งนั้นนะ โอเค ก็ง่ายสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองย้อนไปดูปีที่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมว่างเนี่ย ปกติผมทำคลิป Update ตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ขาดนะ ก็ช่วงปีที่แล้วนะครับ อ่ะ นี่ประมาณนี้ครับ ต้องประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานะ สำหรับปีที่แล้วนะครับ มันไม่มี Fest Summer นะ เพราะ Gacha ที่มาเนี่ยเป็นตู้ลุงเทีย patch Ragnarok ครับ จะเป็น patch Ragnarok อันใหญ่นะครับ ที่ Update มาพร้อมเนื้อเรื่องมั้ง ถ้าผมจะไม่ผิด ก็จะมีลุงเทียเป็นตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งลุงแกเนี่ยก็โคตรเก่งนะ ใช้ได้ยาวๆจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าลุงแกนะครับ Fest ครบรอบสิบปีของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นพี่บันแสงนะครับ นี่เลย บันแสงนะ แล้วก็จะมีน้องทริสตันนะครับ เป็นตู้ครึ่งหลัง แล้วพอจบปุ๊บก็จะเป็นลุงเทียต่อเลยนะครับ แต่ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากที่จบ Fest ปุ๊บ มันกลายเป็น Fest ต่อเลยเพื่อนๆ แต่ว่าเป็น Fest Summer นะครับ ซึ่งปกติที่ผ่านมาไม่เคยมีนะ Fest Summer เพิ่งมีปีนี้ปีแรกนะครับ แล้วก็พอหลังจากจบลุงเทียปุ๊บ ตู้ที่มาต่อนะครับ ก็จะเป็นเฟย่าว่ายน้ำครับ หรือว่าตู้ Summer นะครับ โดยตู้ Summer เนี่ยมันจะมีสองตู้ครับ เฟย่าเนี่ยจะเป็นตู้แรกนะครับ แต่พอหลังจบเฟย่าปุ๊บมันยังไม่ใช่ Summer ตู้ที่สองเพื่อนๆ ถ้าใครจำกันได้นะ สำหรับปีที่แล้วจะเป็นครบรอบ สามสิบห้า ปีของทางฝั่ง Global นะครับ และตัวที่มาเนี่ยก็คือราชาเทพอสูรครับ นี่เลยนะครับ tier Triple S Plus นะ ที่ปัจจุบันเนี่ยยังโคตรโหดนะ ส่วนตัวบอกเลยยังรู้สึกว่าราชาเนี่ยมันเพิ่ง Update มาไม่นานนะ แต่พอมาดูไทม์ไลน์จริงๆแล้วเนี่ยมัน Update มาเกือบปีแล้วเพื่อนๆสำหรับราชานะครับ แน่นอนว่า Fest สามจุดห้า ปีของฝั่ง global เนี่ยมันก็จะอยู่ หนึ่ง เดือนครับ ซึ่งตู้ขั้นของปีที่แล้วเนี่ย หลังจากที่ราชามาใช่ป่ะก็จะเป็นตู้ Summer part ที่ สอง ครับ นี่เลยมาร์กาเร็ต Summer นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันไม่มีเวลาที่จะเอาตู้ collabo มาแทรกได้เลยนะ และหลังจากตู้มาร์กาเร็ต Summer part ที่สองนะครับนี่เลยเพื่อนๆ ก็จะใกล้เข้าสู่ collabo แล้วนะครับ อ่าก็จะมีตู้ขั้นหนึ่งตู้ แล้วก็จะเป็น collabo แล้วครับ โดยตู้ที่มาปีที่แล้วเนี่ยก็คือไททันนะ โอเค ก็ดูตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองเห็นภาพไม่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีทำภาพเรียงมาให้เพื่อนๆใหม่ครับ นี่ครับไทม์ไลน์ประมาณ สอง เดือนนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตู้แรกที่มาหลังจากจบ Fest นะ ก็จะเป็นตู้ลุงเทียแล็กนาล็อกนะครับ มาวันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ตู้ถัดมาจะเป็นเจเฟย่า Summer นะครับ สิบสอง เดือน เจ็ด จะเป็นตู้ Summer part ที่ หนึ่ง นะ แล้วก็ถัดไปอีก สอง สัปดาห์ครับ ก็จะเป็นครบรอบ สามจุดห้า ปี Global Fest นะครับ โดยตัวที่มาเนี่ยก็คือราชาเทพอสูรนะครับ และถัดไปอีก สอง สัปดาห์ครับ ในวันที่ สิบ เดือน แปด จะเป็นตู้ Summer Part สอง ตัวละครที่มาเนี่ยก็คือลูเชลมาคาเลตนะ แล้วก็มาลองดูภาพเปรียบเทียบของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับตรงนี้ย้ำอีกครั้งเป็นการคาดเดามโนของผมล้วนๆนะ โดยตู้ที่มาชนกับลุงเทียนะครับของปีนี้เนี่ยก็คือตู้ซับแนกครับ แต่ว่ารอบนี้มันจะพิเศษนิดนึงตรงที่เป็น Summer Festival นะครับ ซึ่งปีที่แล้วย้ำอีกครั้งมันไม่มีนะ Festival ตอนนี้นะครับ ตัวละครที่มานะครับก็คือน้องซับแนกนะครับตัวนี้นะตัวใหม่ ตัวเทพของเผ่าไม่ระบุนะครับ และอีก สอง สัปดาห์ครับ ถ้าให้ผมเดานะ คือตอนนี้เนี่ยมันชื่อ Summer Fest ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นจากเดิมที่ทีมงานเขาแยกตู้ Summer นะครับเป็น สอง เดือนใช่ป่ะ ตอนนี้เนี่ยผมว่าทีมงานเขาน่าจะเอามารวมกันเป็นเดือนเดียวแล้วนะทำให้ช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะทำการย้ายตู้ Summer part ที่สองนะครับมาต่อเลยนะ ไม่รอถึงเดือนหน้าแล้วนะครับ อ๋อใช่แล้วก็ขอแทรกนิดนึงสำหรับปีนี้นะครับ ถ้าใครที่ลองสังเกตดู มันไม่มีชุดว่ายน้ำใหม่มาขายนะครับ มันจะมีแค่rerun ชุดว่ายน้ำเก่าๆใช่ไหมและถ้าเราลองมาดูไทม์ไลน์ปีที่แล้วเพื่อนๆชุดว่ายน้ำใหม่มันมาขายในช่วงกลางเดือน เจ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันมีชุดว่ายน้ำนะครับของ roxy คลั่งแล้วก็บันแสง เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับถ้าให้ผมเดาเนี่ยไม่แน่ชุดว่ายน้ำตัวละคร Fest ที่จะมาใหม่นะครับ น่าจะมาในช่วงครึ่งหลังของตู้ Summer Fest นะ และหลังจากจบกิจกรรม Summer Fest นะครับ ตู้ต่อไปที่จะมาเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> ผมว่ามันแบบ timing ได้มากเลยอะคือมันก็อยู่ในช่วงปลายเดือนนะครับ ที่ทางฝั่ง Official ของญี่ปุ่นเขาชอบมี live stream ด้วยนะ น่าจะเป็นตู้ครบรอบ สี่จุดห้า ปี Global Fest Anniversary นะครับ โดยจะมาในช่วงปลายเดือน เจ็ด หรือประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ก็แน่นอนว่าตัวละครที่มาเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ และถัดไปอีกสองสัปดาห์ครับ ก็น่าจะเป็นตัวละครที่มาเล่น combo กับตัวละคร Fest ละมั้ง เพราะมันเป็น Fest ครึ่งหลังนะครับ ในวันที่ เจ็ด เดือน แปด นะ และก็มาถึงท่อนที่ทุกคนอยากรู้นะครับสำหรับ collabo เนี่ย ผมว่าไทม์ไลน์ของปีนี้ น่าจะเหมือนกับปีที่แล้วนะ เพราะหลังจาก Fest ครบรอบ สามจุดห้า ปีจบนะครับ จากที่ดูเนี่ยของปีที่แล้วนะครับ มันจะเป็นตู้ Step Up เพื่อนๆ ตู้ Step Up มาโทน่านะครับ มาคั่นก่อน หนึ่ง สัปดาห์ ก่อนที่จะเป็น โคลาโบ ในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดย โคลาโบ ที่มาเนี่ยก็จะเป็น เอ โอ ที Rerun นะครับ นี่ รีวายกับ Elaine ตัวใหม่นะ เพราะฉะนั้นของปีนี้ครับ ถ้าให้ผมเดานะ คือถ้าผมก๊อประยะห่างมาเลยเนี่ย มันก็ค่อนข้างลงตัวเหมือนกันนะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด นะครับ น่าจะเป็นตู้ Step Up พอทิ้งช่วงห่างจากตู้ล่าสุดนะครับ ไป สอง สัปดาห์พอดี แล้วถัดมาก็น่าจะเป็นโคลาโบละมั้ง เพราะโคลาโบเนี่ยมันจะลงช่วงนี้ได้พอดีเลยนะ ในวันที่ ยี่สิบแปด เดือน แปด นะครับ หรือของเซิร์ฟเราเนี่ยก็น่าจะเข้าในช่วงประมาณต้นเดือน เก้า นะ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังรอตู้โคลาโบอยู่เนี่ย ผมบอกเลยเพื่อนๆน่าจะมีเวลาให้เก็บเพชรอีกพอสมควรนะ ประมาณ สอง เดือนเต็มๆเลยครับ แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การมโนของผมคนเดียวเท่านั้นนะ เพราะถ้า Official ออกมาจริง มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ ไม่แน่กิจกรรมครบรอบ สี่จุดห้า ปี ปีนี้เนี่ยทีมงานเขาอาจจะจัดแบบเซอร์ไพรส์เป็นโคลาโบแบบยิ่งใหญ่ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคิดว่าไทม์ไลน์น่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผม ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์พูดคุยสนุกๆกันได้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
それだけのこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば。